วันนี้กินไก่ทอดเกาหลี แต่ทำที่ไทยนะ มีหลายรสชาติจ้ะ แต่เราเลือกรสชาติอันนี้เป็นรสชาติซอส ซอสเกาหลี เออ อร่อยเหมือนกันเนาะ ก็จะมีงา มีซอส เป็นออกหวานๆ เค็มๆ นัวๆ นิดนึง ปลาเล่มปลาเล่ม ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ
เด็กก็กินได้ไม่เผ็ด กินไปสักพักหนึ่งก็หมดแล้วปีกหนึ่งนะจ๊ะ
กินแล้วก็มองซ้ายมองขวาด้วยนะ เดี๋ยวคนมาแย่งกินนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาแค่ไม่กี่ชิ้นเอง เดี๋ยวเราจะไม่อิ่มเนาะ อ่า เราก็กินไปเรื่อยๆนะ ต่อไปก็เป็นรสชีสนะ เยิ้มๆ รสชาติก็ออกมันๆ มันๆ แบบว่า โอ้ แปร่มๆ โอ้ย อร่อย อร่อยบอกไม่ถูก กินอะไรก็อร่อย ไม่รู้เป็นอะไร ไม่มีเลยคำว่าไม่อร่อย ทุกอย่างอร่อยหมด ยิ่งเวลาตลาดนัดนะคะ ยิ่งแบบว่าของกินเยอะแยะมากมายเลย เวลาเดินไปนี่คือแบบว่าเตะตาเตะใจมากเลยนะคะ เดินไปอยากจะเข้าร้าน เดี๋ยวก็ซูชิ เดี๋ยวก็อันนู้น เดี๋ยวก็อันนี้นะ พูดไปพูดมาแล้วอยากกินหมดเลย แต่ว่าเงินมันไม่พอจะซื้อ <laughs> วันนี้ซื้อมาห้าชิ้นนะคะ มีรสชีส รสหม่าล่า รสซอสเกาหลี แล้วก็รสวิ้งแซ่บ กินอย่างอร่อยอร่อยมากเลยจ้า แล้วก็เขาก็ทำอร่อยจริงๆนะ กินไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็เหมือนแบบว่าจะมีตาคู่หนึ่งจับจ้องเราอยู่ เราก็ไม่กล้าหันไปมองนะคะ เพราะว่ากลัวเขาขอของกินเรา เราก็กินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่ไม่ใช่ซื้อมาอย่างเดียวนะ ซื้อมาสองชิ้น ลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้นปลาระเบิด แล้วก็ลูกชิ้นฮอทดอกที่เขาทอดนะคะ เป็นกรอบๆ เดี๋ยวกินอันนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยกินลูกชิ้นต่อ อร่อย เราคิดว่ามีคนจับจ้องเราจริงๆแหละ ที่เรากิน เรากินแบบไม่เรียกใครเลยนะ กินเหมือนโกรธไก่มายังไงไม่รู้ เอาหันไปมอง ดู ดู <laughs> กินต่อดีกว่า